สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลาย ขอต้อนรับสู่ Boomer ชวนสยองนะครับ วันนี้ ครับผมคิดว่าสร้างบรรยากาศพอนะครับ เสียงก็หลอนพอสมควรนะครับผม <laughs> เอาครับผมวันนี้ผมจะทำอะไรดีเนาะ แบบว่า วันนี้เป็นวัน Happy Halloween นะครับ แล้วก็ผมก็จะ แจกโมเดล Boomer Dayo นะครับผม แต่ไม่ใช่เวอร์ชันเครื่องสนิมครับ แต่คุณต้องไปเอาเอฟเฟกต์มาเองนะครับ ผมจะแจก Boomer Dayo ให้ นะครับ ครับวัน Happy Halloween แบบนี้ เราจะทำอะไรกันดี แต่ก่อนอื่นเลย รอบข้างของผมเนี่ย ชวนสยองมากครั้นี้ขั้น เวลา 3:48 น.มืดแล้วครับ ไม่รู้ว่าฝนมันใกล้จะตกหรือเปล่า แล้วผมก็คิดอะไรก็ไม่รู้เอาได Boomer Dayo มาตั้งเดสก์ท็อปอย่างนี้ ชวนสยองมาก แล้วครับผมที่จริงผมเป็นคนโรคจิตชนิดนึงนะครับ ว่า เป็นคนกลัวผีไม่อยากเจอผีแต่ชอบ พวกดูหนังผี ชอบ พวกเรื่องตำนานสยองขวัญระหว่างไทยญี่ปุ่น นะครับผม ก็นะครับ ผม อันเป็นว่าคลิปนี้อาจจะเล่าเรื่องหรือไม่ก็จะเล่าเรื่องตำนานให้ฟังนะครับ หรือไม่ก็ สิ่งที่ผมเจอครั้งก่อน ในเมื่อประมาณ3 เดือนที่แล้ว นะครับผม ขอบอกนะครับผมก็อาจจะไม่ค่อยสยองขวัญเท่าไหร่นะครับ กรุณาเพิ่มเสียงนิดนึง แล้วก็ตามผมมา เล่ามาฟังเรื่องนี้นะครับผม เอาละครับ มีอยู่วันหนึ่งนะครับ ผมจึง อยู่มหาลัยปีที่3ก็คือมันเป็นวันที่ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ ก็เรียนปกติกลับบ้านปกตินะครับผม แล้วก็กลับมาถึงบ้านก็ปกติดีทุกอย่าง กินข้าว เล่น MMD ไม่ก็เล่นเกมนะครับผม แต่ในคืนนั้นผมก็ เกิดความผิดปกติจากตัวผม นั่นก็คือ ผมเห็นกล่องอักขระ นี่ผม มันเป็นเรื่องจริงของผมนะครับ ว่ามันเป็นกล่องอักขระยังไง ก็คือ ผมไม่ใช่ฝันด้วยครับ เห็นกับตาจอของจริง ใครที่ โปรด วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะนี่เคยเจอมากับมือ มันเป็นกล่องอักขระ กล่องเหมือนกับกล่องใส่รองเท้า เป็นสีแดง มีอักขระอยู่รอบตัว กล่องนั้น ผมลืมตาขึ้นมา มันลอยอยู่หน้า ผม ผมยื่นมือออกไป มันก็ถอยห่างไป พอยื่น มือกลับมา ก็ กล่องก็เข้ามาหาหน้าผม จากนั้น กล่องนั้นก็ อยู่นิ่งๆสักระยะหนึ่ง ไม่ทำอะไรมาก ผมคิดว่าน่าเป็นความฝันนะครับ แต่ หลังจากนั้นกล่องนั้นก็ อยู่ดีๆก็ จะพูดยังไงดีอะ งับนิ้วผม งับนิ้วผมจนเลือดออก นะครับ ผมเจ็บด้วย ทรมานสุดๆอะ จากนั้นก็ตื่นขึ้นมานะครับ มันไม่ใช่ฝัน แต่มันเป็นเรื่องจริง อยู่ดี นิ้วผมที่เหมือนกับโดนทำอะไรสักอย่างเลือดออก แม่ผมก็พยายาม ตื่นขึ้นมางงว่าทำไมเลือดออกกันแน่ หรือว่ามีอะไรบาดนิ้วผม รอบข้างผมไม่มีมีด ไม่มีสิ่งแหลมอะไรแม้แต่สักอย่างหนึ่ง ผมคิดว่าไอ้กล่องนั่น ชวนคิดมากเลยครับ ชวนงงมาก กล่องนั่นมันทำเพื่ออะไร ทำไมถึงงับ นิ้วจนแบบว่าเลือดแหว่งอย่างนี้ ไม่ใช่ คืนเดียวนะครับผม ครั้งเมื่อ3 เดือนก่อน ปรากฏการณ์มีทั้งหมด3 ครั้งด้วยกัน ครั้งแรกที่ผม นิ้วเลือดออก นิ้วชี้เลือดออกเป็นระยะหนึ่ง ต่อมานะครับ ผมกลับจากมหาลัยอีกครั้งหนึ่ง เข้านอนต่อ ก็แล้วก็ หวังว่าคงไม่เจอกล่องนั่นอีก นะครับ แล้วก็เจอจนได้ กล่องนั่นมันก็ อยู่ตรงหน้าผม ขณะผมนอนอยู่ระหว่างกล่องนั่น มันอยู่หน้าผม ผมก็ยืนขึ้น ผมลุกขึ้นนั่งกล่องก็ถอย จากนั้นก็ สักระยะหนึ่ง กล่องนั่นมันงับ นิ้วผมอีกครั้งหนึ่ง เลือดออกอีกแล้ว ขอโทษที่เงียบนะครับผมไม่อยากพูดถึงมัน แต่นี่เป็นเรื่องจริงที่จะปล่อยใน Halloween นี้นะครับ ใครที่ไม่เชื่อก็ไม่ต้องคิดนะครับคิดมากนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละคนแต่ผมอะเจอมาแล้ว แถมเป็นอะไรที่พิลึกมาก นะครับ ครั้งที่สองมันงับ นิ้วผมข้างซ้าย วันแรกมันงับนิ้วผมข้างขวา ต่อไปข้างซ้ายนะครับ ตื่นขึ้นมาแม่ตกใจอีกครั้ง อยู่ดีก็เลือดผม ไหลไม่หยุดข้างซ้าย ผมเป็นกังวลมากแล้วผมก็เล่าเรื่องให้แม่ฟัง แม่ก็แบบว่า ชวน ไม่เชื่อบ้างเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนะครับผม50-50 จากนั้นครั้งที่สามเนี่ยเป็นอะไรที่ติดตามผมอย่างมาก คืนนั้น คืนที่สาม พ่อแม่ผมกลับดึก ซึ่งผมอยู่ตัว คนเดียวตามลำพัง ตอนนั้นผมยังไม่นอนประมาณ 2 ทุ่ม ผมกำลังเล่น Facebook อยู่คุยกับคน Channel Facebook ไปเรื่อยๆมีแฟนคลับผมไปมา แล้วก็เล่น MMD ไปด้วย นะครับผม4จนถึง ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งแม่โทรมาบอกผมว่านอนได้แล้ว นะครับซึ่งแบบว่าพรุ่งนี้พวกผมจะไปโรงเรียนอีกครั้ง โอเคครับผมก็ทำตามที่แม่บอกนอนเปิดไฟที่เตียง นะครับเพราะว่ามีตะเกียงอยู่ตะเกียงเปิดไฟที่เตียงไว้ เพื่อจะได้มองเห็น ความมืดได้เพราะผมเป็นคนที่คนกลัวความมืด หลังจากนั้นที่ผมข่มตาลง กล่องนั่นก็มาหาผม ครั้งหนึ่ง ลืมตาขึ้นมาแล้วก็เจอกล่องนั่นอีกครั้ง และผมคิดว่ามันจะงับอะไรอีก นะครับ แต่ครั้งที่3เนี่ย มันไม่ใช่งับที่แขนหรือมือเท่านั้น มันชวน มันเปิดกล่องอ้ากว่าเมื่อก่อนนะครับผม จากนั้นก็ มีอะไร มันพูดยากครับ มือ ผมเห็นมือ กำลังออกมาสองแขน ผมตกใจมาก มันเป็นกล่องอะไรเนี่ย กล่องแล้วมัน จับผมยัดลงกล่องนั่น กล่องที่ขนาดเท่ารองเท้าโดยเฉพาะ มันดึง แรงเทียบเท่ากับ คน3คน กระฉุดลากไป จากนั้นผม เห็นภายในกล่อง ผู้หญิงตาเหลือก จ้องเขม็งไปที่ผม มันคืออะไรกันแน่ผมก็บอกอย่างนั้น จนกระทั่งแม่มาเปิดประตูพอดีจากนั้นก็ แม่บอกว่าทำอะไรเหรอ ตอนที่ผมรู้สึกตัวกล่องมันก็หายไปเลย ไม่อยู่ แม้แต่สักครั้งหนึ่ง ไม่ว่า คืนนึงผ่านไปคืนนึงผ่านไป กล่องนั้นก็ไม่ มาหาผม ผมคิดว่าน่าจะเป็น สังภเวสี ที่มาเร่ร่อนแถวนี้ แต่เป็นอะไรที่แปลกมากไม่เคยเจอมาก่อน บางคนก็อาจจะสังภเวสีเป็นตัวสูงบ้าง คนแก่บ้างเด็กบ้าง แต่ที่แน่ๆผมแปลกกว่าคนอื่น นั่นก็คือ สังภเวสีที่เป็นกล่องที่มีอักขระ สีแดง รู้ไหมครับ ว่าผมเนี่ย ไม่อยากฟื้น ถึงมัน หรือว่า ไม่รู้ว่ามันจะกลับมาอีกหรือเปล่า ผมก็เลย ผมก็เลยอุทิศบุญกุศลไปให้เขา ทำบุญไปให้ ไม่รู้ว่าใครนะครับ ตอนนี้ มันเป็นเรื่องเล่าของผมที่เคยเจอมาก่อนแล้ว นั่นก็คือกล่องสีแดง คุณ ทุกท่านที่อยู่ในช่อง YouTube อาจจะไม่เชื่อผม หรือเชื่อผมนะครับแต่ผมเจอมาแล้วจริงๆเฮ้ย ตกใจเฮ้ย โทรศัพท์ แบตเตือน และคืนนี้ทำไมรู้สึกเหมือนจะฝนตกนะ เอาละครับ ก็ ผมอาจจะเล่าไม่น่ากลัวนะครับแต่นี่คือประสบการณ์ของผมที่เจอมานะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม คุณอาจ ไม่รู้ไม่แน่นะว่ากล่องสีแดงอาจจะไปอยู่หน้าคุณก็ได้ อาจจะเสียเลือดไปสักเล็กน้อยหรือมันก็โดนดึงกล่องไปก็ตาม นะครับ สุขสันต์วัน Halloween นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับผม